ฝันว่ามีคนมาฮ้องบอกว่าเลขแต่ว่าในความวินิจฉัยของยายรวยเนาะ
ครับ
ยายรวยว่าคันมันคันมันเป็นไปไปได้มันฝันว่า ยายรวยน่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้เจ็ดศูนย์
อืม ครับ
บ้านนี้มีคนมาถามหากับข้าวนำยายรวย
อืม
ยายรวยว่าบ่ทันได้เฮ็ด
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดจักหน่อยนี่ล่ะกับข้าว ยายรวยก็เลยว่าเฮ้ยยายรวยซื้อเลขบ่กลับบ่
กับข้าว
ปั่นจักรยานพันจอดอยู่เรือนยายรวยนี่ก็สิว่า
แสดงว่าเลาเล่น อืม
เจ็ดนั่นก็บ่หนีเพราะงูจงอางนั่นก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอรรถ Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมบ่าวศักดิ์คักอรรถแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่บ้านของยายรวยนะครับผมคนฝันแม่นนะครับผมตามที่นัดหมายกันไว้เลยนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับผมกับความฝันของยายรวยนะครับผมงวดนี้นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ ความฝันนะครับผมโค้งสุดท้ายวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมท่านผู้ชม ที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์วันนี้บ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภพรนะครับผมเดินทางมาที่บ้านของยายรวย นะครับผมวันนี้เราจะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะนะครับผมวันนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผม วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับผมตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศฝนตกนะครับผม ตอนนี้ฝนตกเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจนะครับผมแจ้งข่าวด้วยเด้อนะครับผมช่วงนี้ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ ช่วงนี้มีเพจปลอมเยอะเลยนะครับผมช่องของบ่าวศักดิ์นะครับผมมีแค่ช่องเดียวช่องจริงนะครับผม ฝนตกฝนตกครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ นะครับผมฝนตก ฝนตกฝนตกนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมเด้อนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เมื่อตอนที่มาคลิปแรกนะครับผมยายรวยฝันเห็นงูนะครับผมที่ ชูคอขึ้นนะครับผมแล้วก็นอนยาวเลยนะครับผมตัวใหญ่ นะครับผมมีความเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่ นะครับผมที่เคยให้โชคงวดก่อนๆแต่ยายรวยแปลผิดเองนะครับผมท่านผู้ชม มางวดนี้ยายรวยก็แปลให้แล้วนะครับผมสำหรับ คลิปแรกนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับผมพรุ่งนี้ก็ฉลากผลฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยก็จะออกผลพรุ่งนี้นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ หวัดดีจ้าบ่าวศักดิ์ไปจังได๋มาจังได๋ฝนฟ้าตกคัก
พาฝนมาเลยมื้อนี้
โอ้พาฝนมาจะยายด้วย
<laughs> ตามครับผม เอฟ ซี ว่าตามโค้งสุดท้ายนะครับผม
โอ้สุดท้ายน้องยายด้วย
อึ๊บเอาไม่อ่ะเน็บอันนี้นะครับคือเก่าแล้วนี่
เหน็บเส้นนี้ได้บ่
ครับผมได้
ได้เนาะ
นี่เป็นนะครับภาพเสียงชัดนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านผมหกสิบสามท่านกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ตามโค้งสุดท้ายของยายรวยนะครับผมงวดที่แล้วโอ้คลิปที่แล้วที่เขามางวดไอ้คลิปวังหันเนาะครับเนาะช่วงต้นต้นงวดมันบ่ครับผม
แม่นจ้ะ
ฝันว่างูตัวเดิมเนาะที่เพิ่น
งูงูกะกะสันนิษฐานกันน่ะว่าเพิ่นเป็นงูตัวเก่าที่เคยเห็นเนาะว่าว่าเป็นจั่งซี้พอฝันเทื่อที่แรกเห็นแต่หัวเพิ่น
อืม แม่นครับ
บัดเทื่อนี้เป็นโตบักใหญ่ก็คิดคิดว่ามันใหญ่เท่ากันก็คิดสิว่าเป็นเพิ่นนั่นล่ะเป็นเป็นเป็นคนเป็นหัวงูโตโตเห็นนั่นเลขออกหกศูนย์น่ะตอน
อืม งูตัวนี้ตั้งแต่เราฝันมันออกงวดอิหยังก็คือที่ว่ายายรวยว่างูบ่ยกคอก็เลยตีเป็นอิหยัง
เออตีเป็นห้าศูนย์มันออกหกศูนย์
มันออกหกศูนย์เนาะ
แม่น
โอ้นะครับผม
เนี่ยเห็นแต่หัวโป่งโครูอยู่เนาะหัวก็ว่าหาเลยแล้วยายรวยว่าเนาะก็ว่าแป้ซอยกันละเด้อ
เออ
เอฟ ซี เอ้ยบัด
ครับ
เที่ยวนี้ก็แป้ซอยกันเด้อ เอฟ ซี เอ้ยยายรวยก็ก็ได้แต่ฝันได้แต่ว่าแป้เริ่ม
อืม
จับผิดจับถูกเนาะผู้เพิ่นหมุนอยู่กรุงเทพเฮาผู้ฝันอยู่บ้านนอกมันก็เลย
ครับ <laughs>
ก็เลยจักเขาเพิ่นสิหมุนตัวใดใส่ตัวใดแต่เก่าแต่สมัยแต่กี้เพิ่นบ่ได้อันนี้หยังมากมายมันฝันตัวใดมันออกตัวนั้นเลยล่ะแต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว
อืม ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่คือเก่า
กับบ่ฮู้แล้วงวดนี้อาจจะมีโชคใหญ่นะครับผมแล้วเป็นจั่งใดครับผมคือวันพระที่ผ่านมา
แม่น ก็คืนวันพระอันนี้ยายรวยก็อันนี้ยายรวยเป็นคนมักนั่งมักนั่งสมาธิเนาะยายรวยก็นั่งซุมื้อใด
วัน อืม ครับผม
บ่แม่นแต่วันพระบัดเพราะว่าเป็นคนหูเมื่อหลานไห้บัดก็นอนบ่หลับ
อืม ครับ
นอนบ่หลับก็นั่งสมาธินั่งสมาธิซุมื้อก็บ่แต่ว่าเป็นวันพระนะนั่งสมาธิไปเมื่อคืนวันพระนั่นยายรวยฝันฝันอยู่
อืม ครับผม อืม
ฝันว่าจังฝันว่าจังซี่เด้อ เอฟ ซี แปะซอยยายรวยเด้อ
ครับผมแปลช่วยกันนะครับผม
ยายรวยนั่นฝันว่าจังซี่ฝันว่ามีผู้หญิงนั่นมีผู้หญิงสองคนแปลกหน้า
อืม
เพิ่นบอกคนบ้านเฮานี่ล่ะก็บ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่นดอกเพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปี
ครับผม โอ
ไป้เบิ่งจนแจ้งจางป่างมันม่วนแฮงเพิ่นก็เลยจูงจักรยานมาเฮือนยายรวยอีกแล้วเด้บัดนี้
ครับ อืม
จูงจักรยานมาเฮือนยายรวยว่าอั่น สิมาให้ยายรวยไปส่งเพิ่นแหน่เพิ่นย้านผัวด่า
โอ้
บัดเอาจักรยานมาถิ่มไว้เรือนยายรวยบาด
ครับ
คิดว่าก็สิมีเจ็ดอยู่เดะเนาะเอาจักรยานมาไว้เรือนยายรวยนั่นน่ะ
จักรยาน
จักรยานเจ็ด
แล้วก็พระแล้วก็ยายรวยนั่นสอนเพิ่นเลขสิออกสอนบ่
อืม โอ
ออ้กสอนก็คือ
สอนสอนเพิ่นเมื่อส่ง
ครับ
สอน
สอนขี่รถสอนยายรวยนี่ขี่มอไซค์บ่เป็นเดะในฝันเกิดขี่มอเตอร์ไซค์เป็น
อืม
อ๋อ
เพิ่นมาขอความช่วยเหลือว่าผัวสิด่าน่ะแหมเพิ่นมาขอความช่วยเหลือว่าได้ไปกับยายรวยเพิ่นอยากบอกเขาจั่งซี้น่ะแหม
ครับ
อืม
ยายรวยก็ว่าเอาไปก็ไปส่งจักรยานนี่จักรยานก็เอาไว้เรือนเจ้านี่ล่ะเพิ่นว่าจักรยานก็จอดอยู่เรือนยายรวย
อืม อืม โดยปกติแล้วยายรวยนี่ขี่รถบ่เป็นบ่ครับ
บ่ขี่มอไซค์ก็บ่เป็นแต่ว่าสตาร์ทรถซ้อนเขาไปส่งเรือน
โอ้บ่ <laughs> เออ
อ๋อ
อืม
ผู้ผัวเพิ่นน่ะชื่อกี้ว่าผัวเพิ่นสิ
จ้ะ
อืม
ด่า
จ้ะ
ก็เลยซ้อนจักรยานไปส่งเรือนเพิ่นก็เพิ่นลืมไปถามเพิ่นว่าบ้านเลขที่เท่าใดก็ย้านมันหลายเนาะ
อืม
จ้ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่นมาหาอยู่เรือนนี่ล่ะ
มาหาอยู่นี่คือเก่าแม่นบ่
มาหาอยู่นี่คือเก่า
ฮ้ายบ่แม่นสิมาตัวเก่าบ่
เพิ่นไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปีสังปีนี่แปด
อาสี่แปด
อืม
แม่นแต่แต่เก่าเดะแต่เก่ายายรวยสิสิแปลว่าจั่งซี้เนาะ
แต่เก่า ครับ
พากันมาแต่ไสแล้วจูงจักรยานมาแหม
อืม
ข้อยไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปีเอ้ยรวยเอ้ยมันหมอลำม่วนหลายข้อยเบิ่งหลงเบิ่งลืมจนแจ้งจ่างป่าง
อา
บ้านก็บ่หาญเมือน่ะแหม
แสดงว่าม่วนอย่างคักว่าสิได้เมือบ่
ม่วนแรงน่ะแหมเออแปลว่าเลขนี่สิออกงามแรงแต่คนบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิออกรึจั่งใดก็บ่รู้เนาะเบิ่งจนหลง
เออ
อืม
เอ้า
เออ
บ่คิดลง
เบิ่งหมอลำจนหลงจนแจ้งจ่างป่างบัดมันจูงจักรยานมา
อืม
จูงจักรยานมาบัดสิมาขอความช่วยเหลือยายรวยว่าไปส่งเรือนเพิ่นแหน่เพิ่นย้านผัวเพิ่นด่าแหม
ครับ
ยายรวยเพิ่นเกิดสตาร์ทรถได้พาไปส่ง
อืม
ซ้อนขี่รถก็เป็นซ้อนกันไป
<chuckles>
สอนบ่เลขเด้อ
ซ้อนกันไปส่งรึเลขสิออกซ้อนบ่หรือจั่งใดก็นั่งคิดอยู่
เลขออกซ้อนบ่
ออกสอนออกล่างออกบนเลยบ่เลขตัวเดียวกันนี่
นั่นติล่ะแต่ว่าเจ็ดนั่นมีแท้เพราะเฮาเฮา
เจ็ดนั่นมีก่อนนี่
เจ็ดนั่นมีแท้เพราะจักรยานเอามาจอดไว้เรือนยายรวยแล้ว
อืม
เออจักรยานนี่ล้อมันเป็นกลมๆมันก็สิศูนย์บ่หรือจั่งใดหรือเป็นเจ็ดบ่
เออเพราะว่าแต่เฮานั่นเขียนไว้แต่เก่าน่ะว่า
เพราะว่าจักจักเจ็ดจั่งซี้
ศูนย์เจ็ดเนาะจับเจ็ดไว้
แม่น
อืม
อยู่ศูนย์เจ็ดนั่นแหมสิว่าจั่งใดยายรวยฝันจั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยแปลช่วยกันเด้อ
หลังจาก
<laughs> มาหาอยู่เรือนคือเก่านี่ล่ะ
มาหาอยู่เรือนอืม
มาหาอยู่เรือนคือเก่าเออ
เลขตัวนี้ออกดู๋ดู๋ใดฮะ
บ้านเลขที่เท่าใดก็
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า อืม
ยายรวยก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอลำกันใดเพิ่นน่ะไปเบิ่งหมอลำจนมา
ครับ
เออแต่ว่ามาหายายรวยอยู่นี่
มาหายายรวยอยู่เรือนว่าขอความช่วยเหลือเป็นคนได้ไปส่งอยู่เรือนอีก
ยายรวยเป็นคนได้ไปส่งอยู่เรือนอีก โอ
ซ้อนกันไปยายร้วยน่ะขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น
อืม ครับ
ก็ได้สตาร์ทรถก็เป็นบาด
<laughs> เออ
ครับ
ย้านเพิ่นถูกผัวเพิ่นด่าก็ซ้อนไปส่ง
อืม ครับ
ก็เลยว่ามาย้ำส่ำนี้ล่ะ
อืม
ย้ำก็บ่หลายได้ฝันแบบง่ายๆจังซี่ล่ะ เอฟ ซี เอ้ยแต่ว่ามันสิเป็นเลขหรือเป็นหยังเพราะว่าในฝันว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปีมันเป็นแปดเนาะ
ฝันแบบง่ายๆครับ
จ้ะ
ปีแปด
บ้านเพิ่นก็จูงจักรยานมาบ่ได้ถีบมาได้จูงมา
จูงมา
จูงมา
จูงจักรยานมา
เออ
ก็เอามาถิ่มไว้เฮือนยายรวย
อืม ครับ
ก็บอกว่าไปส่งแหน่เพราะว่าไปเบิ่งหมอลำหลงเบิ่งจนแจ้งเพิ่นเพิ่นม่วนหลายให้ไปส่งแหน่ผัวเพิ่นสิด่ายายรวยก็ได้มอเตอร์ไซค์สตาร์ทรถนั่นสิไปส่งเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นซ้อนกันไปว่า
อืม ครับ
เออ
กอดแน่นๆ
<laughs>
คันแม่นล้มก็ล้มนำกันว่าซั่น
อ๋อ
นี่ล่ะคือคือมาบอกซ้ำนี่ล่ะอันอื่นก็บ่มีเลย
ครับ
เอฟ ซี เอ้ยโค้งสุดท้ายก็ได้ซ้ำนี่ล่ะหมดอยากฝันไปทางอื่นทางใดอยู่มันก็บ่ไปได้ซ้ำนี่ล่ะเออ
บ่ไปแม่นบ่ครับยังยังวนๆเวียนอยู่ในเรือน
วนอยู่เวียนอยู่ในเฮือนอยู่
เรือนหลังนี้แหละว่าติ
อยู่ในเรือนหลังนี้ก็ย้านอยู่
อืม
ย้านสิมาตัวเก่า
บ้านนี้พ่อบ้านนี่เลาก็ฝันอยู่เด้อ เอฟ ซี เอ้ย
ครับผม
พ่อบ้านเลาก็บอกว่าอันนี้เจ้าซื้อลอตเตอรี่แปดเก้าให้แหน่เด้อพันว่า
อืม
เออ
เอ้าเจ้าฝันบ่ฝันว่ามีคนมาฮ้องบอกว่าเลขสิออกตัวเก่า
ตัวเก่า
โอ
โอ้้
พ่อบ้านเลาว่าเด้นี่อันก็เลยโทรสั่งเพิ่นไว้แล้วล่ะแปดเก้าเพิ่นบ่
เออ
อืม
ทันเอามาส่งซื้อแปดเก้าเก้าแปดเลยอันอย่างละสองไปกลับ
จ้ะ กลับอา
ตัวเก่าเลยตัวนี้
เออพ่อบ้านเลาว่าแต่ว่ามันสิแม่นบ่ก็บ่รู้แต่ว่าในความวินิจฉัยของยายรวยเนาะ
อืม ครับ
คันแม่นเฮาสิเพิ่มอีกเนาะเลขเฮามันมีเก้าเก้าเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ยายรวยว่าคันมันคันมันเป็นไปไปได้มันมีจักรยานมาอีกเฮาสิคิดเท่าใดคิดซอยกันในเอฟซี
ครับแต่มีเอฟ
เจ็ด
ซีนะครับผมพี่เพนนี่บอ
แปลซอยกันเบิ่ง
เจ็ดล้อมันศูนย์บ่
กว่าเจ็ดเจ็ดสี่เพิ่นว่ากับคุณนิตยาบอกว่าศูนย์สี่สี่พี่เพนนี่บอกว่า
ฮะ
เออ
เจ็ดสี่สี่แล้วก็ผมคุณนพรัตน์นะ
เออ
เจ็ดสี่
ครับบอกว่าศูนย์แปดเจ็ดนะครับผมสวัสดี
อืม
แปดเจ็ด
ทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่จอมด้วยนะครับผมพี่นันทิดานะครับ
จักรยานเอามาไว้เรือนยายรวย
ศูนย์แปดเจ็ด เลขอยู่ในวง วงเวียนเก่าเบิดเลย เบิดซุตัวเลยคันแม่นแปลไปนี่
ก็นั่นติล่ะสิสิไปไสมาไสรึรึเฮารึแต่เฮาฝันตัวเก่าโพดบ่รึมันสิจั่งใดไปจั่งใดนี่ยายรวยก็นั่งๆงงอยู่นี่ก็เลยสิ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเลขที่ว่าเอฟ
ช่วยวิจารณญาณช่วยกัน
ซีแปลมาให้นี่ มันออกอยู่ในตัวเก่าเบิดซุตัวเลย
แม่น
อืม
เออ
จักรยานก็เห็นเจ็ดเฮาก็มีไว้แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับเจ็ด
แม่นค่ะ
เออ
มีไว้แล้วเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดนั่นก็มีไว้แล้ว
เจ็ดจักรยานกับ กับศูนย์ใส่ศูนย์ก็ได้ว่าล้อมันเนาะ
มันมันเนาะเพิ่นจูงจักรยานก็มาไว้เรือนยายรวยเดะบัดยายรวยเพิ่นได้มอไซค์
อืม
แล้วมอไซค์ไปสอน
ซ้อนไปบัดจักรยานก็ยังอยู่เรือนยายรวยมาพิงไว้เรือนยายรวยอีก
เออ
ครับ
จักรยานนี่บ่เอาไปนำบ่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 อันข้อยสิว่าข้อยไปกับเจ้าเพิ่นว่าน่ะ
อา
ครับผม
เออ
แสดงว่าเพิ่นต้องไปส่ง
จักรยานก็มาจอดไว้เรือนยายรวยคือเก่า
ไปส่ง ไปส่งผู้ใดเกาะ
ส่งอันนี้อัน
นี่ในบ้าน
ส่งสาวแหวว
อ๋อ
อันอยู่บ้านเฮาอะนะบ้านหมู่สิบเอ็ดไปส่ง
เออๆ
อืม
เพิ่นไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปีมันมีแปด
ไปส่งไปส่งอยู่หมู่สิบเอ็ด
แม่นยายรวยก็กลับมาคือเก่า
เออเอาเลขสิบเอ็ดใส่นำล่ะ ส่งอยู่หมู่สิบเอ็ดนั่น
<laughs>
ไปส่งอยู่หมู่สิบเอ็ด
อื
<laughs>
เออ
ม
มันสิแปลว่าจั่งใดบัดยายรวยก็กลับมาเรือนคือเก่า
เออนั่นล่ะแปดเก้ากับหนึ่งหนึ่ง
บัด บัดก็มาแนมเบิ่งก็แล้วก็มาแนมเบิ่งจักรยานเอ้า
อืม
จักรยานก็เอามาไว้นี่ก็มันบ่เอาไปนำ
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นสิกลับมาเอาดอกเพิ่นว่าแต่ว่าขั้นแรกเอาไปส่งไว้ก่อนผัวเพิ่นสิด่า
อืม
อืม
ครับ
ไปเบิ่งหมอลำจนหลง
<chuckles>
หมอลำบ้านสร้างปี
จักรยานเพิ่น
คัน
อา
ก็ไว้
คันเคยฝันบ้านสร้างปีนี่มีแปด
อืม
ครับ
เบิ่งจนแจ้งจางปางพู้นหมอลำก็ม่วนอาเหลืออาล้น
ม่วนแรง
อืม
ยายรวยก็เลยมานั่งคิดเด้ เอฟ ซี เอ้ยว่าสิมาโตใดแต่ว่าคันแปลโตเก่าฮึมสิออกแปดเก้าเจ็ดบ่บ้านเลขที่แปดเก้าเอาเจ็ดจักรยานมาวางใส่เฮ็ดจั่งใด
แปด แปดเก้าเจ็ด บ่แน่เดะครับ
เนาะ
แม่นแม่นครับนี่
แปดเก้าเจ็ดเพราะบ้านเลขที่มันเป็นหลักอยู่แล้วแม่นบ่บัดเอาจักรยานมาไว้อีก
ครับผม
กับอีกอย่าง
อืม
เออแปลช่วยกัน
กับอีกอย่างเพิ่นมาหายายรวยอยู่บ้านเลขที่แปดสิบเก้า
แม่น
แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ไปถามบ้านเลขที่เพิ่นแต่รู้แต่ว่าไปส่งอยู่หมู่สิบเอ็ด
บ่ ไปส่งอยู่หมู่สิบเอ็ดก็กลับมาคือเก่า
นั่น เออ
อืม กลับมาคือเก่าก็สิมาบ้านเลขที่นี่แหล้ว
มามาเรือนคือเก่า
ก็บ่ก็ก็หนึ่งหนึ่งก็บ่แน่เอ้าหนึ่งหนึ่งบ่ได้ออก
อืม
เออ
โดนแล้วเดะ
มันเป็นเลขหลายตัว
ก็จั่งว่าหนึ่งหนึ่งก็บ่แน่ก็ถึงว่าตัวใดก็บ่มันสิเป็นสิบเอ็ดบ่มันมันเห็นแต่จักรยานแล้วก็บ้านสังปีอิหยังประมาณ
อืม ครับ แล้วก็ในความ แล้วก็พ่อบ้านบ่ครับผมเพิ่น
พ่อบ้านพ่อบ้านเลาฝัน
ฝันว่าเลขสิออกตัวเก่าว่าติ
แม่นมีคนฮ้องบอกเลาเลาเคยฝันแม่นเดะ
อืม ครับผม
ค่ะ
พ่อบ้านนี่เลาคนฝันแม่นเลาบ่ฝันจักเทื่อดอกแต่ว่าเลาหั้นฝันแม่น
แต่ว่าโดนๆสิฝันเทื่อแต่ว่าฝัน
อืม
แม่น
นี่คือแม่น
เออ
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแปดสี่
เลาเลาบ่บ่ค่อยฝันเลาบอกว่าซื้อให้แหน่เด้อแปดเก้าเก้าแปดอิหยังเจ้าสิมาซื้อตัวเก่าอั่น
<chuckles>
ยายรวย
<laughs> มันสิบ่ไปออกตัวใหม่เลยบ่ว่าติ
เออมันสิบ่ออกตัวใหม่เลยบ่
อืม
เออ
แต่ก็สั่งไว้สั่งไว้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับนี่
ก็เลยว่า สั่งไว้แล้วเขาสิเอามาส่งมื้ออื่นแปดเก้าเก้าแปด
อ๋อ ครับผม
ก็เลยว่าเอากลับไว้นำแหน่
เออ
อันมันแปดเก้ามันออกไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ก็เลยก็เลยก็เลยลุ้นถ้าลุ้นนำแหน่ลุ้นเลขหน้าหลังเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยซื้อแปดเก้าเก้าแปดให้เพิ่นอย่างละสองใบเพิ่นสิเอามาส่งมื้ออื่นจองไว้นำพวกอันอันอันพยัคฆ์นะเพิ่นเอามาขาย
จ้ะ
บ่
จ้ะ
อ๋อ
มีเบอร์โทรเพิ่นน่ะนะอยากได้หยังก็โทรเอา
โอ้ อยากได้หยังก็โทรเอานำเพิ่น
โทรไว้นำเพิ่นเออโทรไว้
<laughs> ทันสมัยบ่
แต่บ้านเรานี่บ่มีแล้วล่ะ
อืม
แต่บ้านเรานี่บ่มีแล้วเบิดล่ะ
เบิดแม่นบ่ครับ
ก็เลยว่าแปลช่วยกันเด้อยายรวยก็ได้ส่ำนี้
แต่ที่แน่ๆผมว่าถ้าแม่นคือยายรวยว่าเนาะ
เออ
คือจักรยานนี่เจ็ดเนาะ
แม่น
ไปส่งเพิ่นแล้วเพิ่นบ่เอาจักรยานเมือนำเลยเอาไว้นี่เลย
บ่จักรยานผันมาถิ้มไว้เรือนยายรวย
ครับ ก็ต้องแสดงว่าต้องเติมเป็น
เอาเอา เอาเจ็ดเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าแม่นบ่ครับ
เออเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ด
เออ
เนาะ
ครับ
ว่าแปดเก้าเจ็ดมันเป็นหลักกูแล้วแหมแปดเก้าแล้วเอาเจ็ดมาวางใส่แหมยายรวยไว้
แม่นแม่นเอาวางใส่แหน่
อืม
แล้วก็เจ็ดห้านำแหน่มาไว้เรือนพอเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอาไว้เรือนต้นนี้ล่ะเพิ่นว่า
เจ็ดห้า บ่เจ็ดเจ็ด
อืม
เออเจ็ดห้าก็เป็นไปได้เดะเนาะเพิ่นเอาพิงไว้ในเรือนยายรวยเลยแหม
เจ็ดห้านี่คือหยัง โอ้เรือนห้าโอ
เออเอาพิงไว้เรือนว่า
้
อ๋
เออเออเอาเอา
เอาไว้เรือนต้นนี้ล่ะเพิ่นว่า
อ
เอาเพิ่มเพิ่มเป็น
เพิ่มเจ็ด
ครับ
เจ็ด
ห้า
เจ็ดแปด
เพิ่ม
เจ็ดเจ็ดแปดเก้ากับเจ็ดห้า
เขียน เอาตัวอันนั้นมาเขียนตัวเพิ่มแหน่
เออ
เอาปากกา
เดี๋ยวเขียนตัวเพิ่มให้นะครับ เอฟ ซี
เออก็เพิ่มกันก็หนี้บ่จากเก่าเฮาดอกเนาะเพราะเฮามีเก้าเจ็ดอยู่นี่นะ
พี่ พี่เป็นนี่ พี่เป็นนี่บอกว่าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดสี่สี่ว่าสันนะครับผม
เออ
อ่ะ เอฟ ซี ก็แปลแล้วก็แปลช่วยๆกันนะครับผม
แต่ซอยยายรวยเด้อเพิ่นว่า
เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ
เพิ่ม
เพิ่มเป็นช่องนี้เลย
เป็นยังไง
อ่าเพิ่มนะครับผมฝันโค้งสุดท้ายยายรวยนะครับ
อืม
โง่มาเฮือนคือเก่าบ่ไปใช้ดอกเลขนี่
เออ
แต่ที่แน่ๆก็มีความเชื่อว่างูงูเจ้าที่ตัวที่ฝันเห็นที่แรก
แม่น
นะครับผมก็คือเป็นเป็นเป็นคนปกปักรักษาอยู่นี่เนาะ
เออ
แม่นจ้า
เป็น เป็นอยู่นี่มาแต่ก่อนแล้วนะครับผมก็คืองูตัวนั้นยายรวยแปลเป็นหยังก็คือเป็น
จ้า แต่ยายรวยนั่นมักที่สุดนั่นคือบ่ทันได้บ่ทันได้มีอยู่นี่ลงให้ในวิเก้าศูนย์เจ็ด
ฮะ
มักที่สุดยายรวยมักที่สุดเก้าศูนย์
มักคือหยังวะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เจ็ด เออเพราะว่าเพิ่น
เก้าเจ็ดศูนย์
มันมีอยู่แหละอันนี้เก้าศูนย์เจ็ดให้แน่เพราะว่า
มีแต่เก้าเจ็ดศูนย์ ครับ
เพราะว่าจักรยานมาที่หลังอะนะ
อืม
ถ้าแม่นแบบว่าบ่แม่นเจ็ดศูนย์มันสิมาศูนย์เจ็ดเลยนะ
ครับผม
เก้าศูนย์เจ็ดเออนี่ล่ะ
เจ็ด เลข
คือเลขชอบเนาะ
เลขชอบ
เออเลขสอบ
ชอบส่วน
วงกลมมาเลย
สอบแห้งเก้าศูนย์เจ็ด
ตัว
มักแห้งมาเลย
เออ
<laughs> เพราะมันได้หลายใบแล้ววะ
<laughs> ได้หลายใบละศูนย์เจ็ด
เออ
ก็สิว่าก็สิว่ามาเก้าโอ้ยยายรวยลืมบอกอีกซอสหนึ่งบ่แม่นวันพระฝันว่านั่นฝันว่า
อืม ครับ
ยายรวยน่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้เจ็ดศูนย์
อืม ครับ
เออ
บ้านนี้มีคนมาถามหากับข้าวนำยายรวย
อืม
เออ
ยายรวยว่าบ่ทันได้เฮ็ด
อืม
เออ
เดี๋ยวสิเฮ็ดจักหน่อยนี่ล่ะกับข้าว
เออ
ครับเขา
ยายรวยก็เลยว่าเฮ้ยยายรวยซื้อเลขบ่กลับบ่ก็เลยได้เอา
เออ
อืม
สั่งเพิ่นอีกศูนย์เจ็ด
ครับ
เออ
บัดก็เลยได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็เลยว่าเฮ้ยตัวนี้ก็ก็เลยจะเสียศูนย์เจ็ดให้นำอะนะ
อืม
มาถามหายายรวยว่ายายรวยอยู่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่ข้อยหิวข้าวจะมาแต่ไสสิมากินข้าวนำข้อยเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวข้อยจั่งท่าจักคราวจั่งสิเฮ็ดว่า
อืม
เออ
ซื้อเจ็ดศูนย์ไว้ในในฝัน
อ๋อ
บ่
ว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
อ๋อ
วันยายรวยก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวให้กินจะมาแต่ไสมาถามกินข้าวนำข้อย
เออ
เขาว่ายายรวยเป็นคนใจดีไผแว่ได้กินหมดเพิ่นว่าเออท่าท่าจักคราวท่าจักคราวยายรวยสิเฮ็ดให้กินว่าซั่น
<laughs> พี่แมวเมียวบอกว่าเจ็ดศูนย์เก้า
เออเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะมันวนอยู่นี่ล่ะ
แม่น ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะนะครับผมโอ้แสดงว่า
แต่ว่าจักรยานมานี่นะเพิ่นย้านผัวเพิ่นด่าผัวเพิ่นศูนย์เด้เนาะด่าก็คือศูนย์เด้เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ย้านผัวศูนย์ให้
อ่า
ว่าไปเบิ่งหมอลำบ้านสังปียังสิไปคักไปแหน่แท้ไปจนแจ้งจางป่างปั่นจักรยานเพิ่นจอดอยู่เรือนยายรวยนี่ก็สิว่า
อืม <laughs> เบิ่งหมอลำลม อืม
บัดนี้ยายรวยก็แปดเก้า
เจ็ดน่ะก็บ่หนีเพราะงูจงอางนั่นก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แม่นครับ
งูเจ้าที่น่ะเพิ่นก็เป็นตัวใหญ่ก็มีเก้า
ครับ
เออ
เลขน่ะมีเก้ามีเจ็ดมีห้าพอเพิ่นยกหัวขึ้นจั่งซี้แหม
อืม
แม่น
ครับ
ว่ายายรวยสิว่าเจ็ดห้าบ่จงอางเป็นเจ็ดหัวเป็นห้าเนาะตัวนี้ก็ก็เลยลงลงไว้บัดเธอเธอที่มาบอกยายรวยนั่นว่าให้ไปส่งเธอได้ว่าจักรยานเอาไว้เรือนเจ้านี่ล่ะ
อืม ครับ
เขาเขาว่าเรือนน่ะนะ
อืม
อืมจักรยานนี่เอาไว้เรือนเจ้านี่ล่ะ
ห้า ศูนย์เจ็ด
ครับ
สงสัยแรงเลขงวดนี้
สงสัยหยังวะ
ยายศรีสงสัยแรง
อืม
จั่งใดจั่งมานำยายรวยว่าไปส่งเพิ่นนี่
จอดคันมันว่าจอดก็จอดก็เจ็ดคือเก่า
จอดกะเจ็ด
มาจอดไว้นี่
เออมาพิงไว้เรือนเลยมาพิงไว้ข้างเรือนยายรวย
จอดไว้เรือน
อืม
จักรยานบ่เอาเมือบ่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 ให้เจ้าไปส่งข้อยมันจั่งคือ
เออ
ผัวข้อยสิสูนให้เพิ่นว่าน่ะ
อืม
เออ
เพิ่นว่า
ผัวข้อยสิสูนให้ก็ไปไปซั้นจักรยานเฮ็ดจั่งใดยายรวยกอดแน่นแน่นเด้อว่าซั้นมอไซค์นี่ขับก็บ่เป็นเดะต้องต้องไปส่งเพิ่นน่ะนะส่งแล้วก็กลับบ้านก็เลยฝันส่ำนี้
ขับรถบ่เป็นแต่ว่าได้ขับไปส่งกัน
ได้ขับไปส่งเขา
อืม
ไปง่ายง่าย
ขับเป็น ขับได้ก็แสดงว่าได้
ได้
เออ
แม่นบ่
รถมอเตอร์ไซค์ยายรวยขับบ่
จากที่ขับมอไซค์บ่เป็น
เออ
เป็น
เออ
แต่ว่ายายรวยสตาร์ทแล้วก็พาเขาไปได้ว่าให้กอดแน่นแน่น
จอดก็
อืม
ซ้อนกันน่ะนะซ้อนกันไปกอดแน่น
เก้า
ครับ
แน่น
เออ
ยายรวยก็เลยว่าโอ๊ยนั่นล่ะจั่งว่า
แสดงว่าสิได้เดะนี่ เนาะแสดงว่าสิได้อยู่เดะนี่
สิได้แหล้ว มอไซค์ก็ขี่บ่เป็น
เออ
ขี่บ่เป็นในฝันขี่ได้เฉยเอา
เนาะ
แม่นในฝันน่ะคิดได้แต่งวดนี้ยายรวยบ่ได้หยังงวดก่อนได้ทองนำแม่อยู่
เออ
จ้ะ
งวดก่อนได้ทองได้หยังก็ได้เงินได้ลอตเตอรี่อยู่เนาะงวดนี้บ่ได้
อืม
ค่ะ
หยังได้มีคนมาขอความช่วยเหลือก็มาขอกินข้าวแค่นั้นล่ะ
ครับ อืม
มาขอกินข้าวมาขอกินเรือนยายรวย
เออ
ครับ
เจ้าเป็นไผมาแต่ไสจั่งมากินข้าวเรือนข้อยเขาว่าเจ้าน่ะเป็นคนใจดีข้อยหิวข้าวมามาขอกินข้าวเจ้ามีกับข้าวบ่ข้าวน่ะเลามีแล้วแต่เรามาขอกับข้าวนำยายรวย
อืม ครับ
ยายรวยว่านั่งท่าคราวหนึ่งเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะข้อยบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวข้อยบ่ทันมี
อืม
เออ
อืม
ยายรวยน่ะซื้อลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์ไว้ฝันว่าจั่งซี้ล่ะเออตัวนี้อีกช็อตหนึ่ง
ก็เลยต้องต้องจำเป็นต้องกลับ
มีอีกช็อตหนึ่งเนาะ
เออ
แม่นบ่บัดนี้ ตัวนั้นเราบ่ได้กลับแม่นบ่
แม่น จ้าก็เลยก็เลยมาละกลับลอตเตอรี่อีกศูนย์เจ็ด
เออ
ครับ
กลับลอตเตอรี่นั่นศูนย์เจ็ด
ก็อยู่ในเลขกลุ่ม
เข้ากันอยู่ในวงเวียนนี่เลขใน
ก็อยู่ในรูป
แม่น
เลขกลุ่มนี้
เอ้ยก็อยู่ในเลข เลขกลุ่มที่ว่าให้ตั้งแต่คลิปแรก
แม่น
ที่ว่าฝันเห็นงูนะครับก็
แม่น มื้อสิเอาอันลอตเตอรี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
เอามาโชว์แหน่จักหน่อยนะ
เออเนาะ
แม่น นี่คือยายรวยซื้ออีหลี
โชว์แหน่
เออ
<laughs>
เอออืม
ยายรวยสนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับผม ซื้อไว้เรียบร้อยฝันจะซื้อไว้เรียบร้อยแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
บาดนี้เออยายรวยนั่นเนาะก็ซื้อซื้ออันนี้ว่ามันบ่ได้กลับว่าซั้น
เป็นการ เสี่ยงโชคเนาะสนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้กลับใหม่เออ
ครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เจ็ดศูนย์บัดบัดเขาเอามากลับเพิ่นเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวตัวซื้อไว้ที่แรกอันเจ็ดเจ็ดศูนย์
นี่เลขชอบส่วนตัว เออ
ห้วยจักรยานคือหลาย <laughs> อืม
อืม นี่ครับผมตอนนี้ยายรวยเสี่ยงโชคแล้วนะครับผม
เออ บัดยายรวยก็เอาไว้อยู่ดอกอันนี้
พี่ก็มักเดะ
แปดหกเออ แปดหก
งวดนี้พี่มักเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แม่นมักมักห้าศูนย์ก็มัก
บ่ นั่นติล่ะเนาะเออเพราะว่าเก้าศูนย์แต่เราก็มีอยู่เนาะนั่น
ย้าน
เดี๋ยวครับเด้อ
งวด
เออ
ยายรวย
นี้ย้านมันมีศูนย์ติดอยู่สงสัยอยู่นี่
อืม
โอ้ นี่ครับผม
ค่ะยายรวยก็ซื้ออีหลีนั่นล่ะเนาะเออก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บัดนั้นนี่เลขที่แรกก็ซื้อไว้เจ็ดเจ็ดศูนย์บัดโทรให้เขาเอามาให้ว่าเอาศูนย์เจ็ดในเด้อตัวใดก็ได้เขาก็เอามาให้เจ็ด
เรา ซื้ออีหลีครับผม
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดบาท
เออ
ครับผม
ก็เลขในตัวเดียวกัน
แม่น
ขอบคุณพี่
ข้างหน้าหนึ่งแปดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแบบงามเนาะ
อืม
ก็เลยว่าอ้าวก็เลยสิบ่หนีจากศูนย์เจ็ดนี่บ่ก็เลยว่าแปดเก้า
ขอบคุณพี่จอมนะครับผมบอกว่ายายรวยหัวมวนแล้ววะ <laughs> คอมเมนต์มา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอ้นุ่งหัวมวนนับกันแล้วครับผมเราฝันเนี่ยเดี๋ยวเราก็บอกฟังนั่นน่ะนะครับผม
เออ เออฝันแนวใดก็เว้าให้ฟังแล้วก็แปลช่วยกันนั่นยังว่า
ครับ
ก็คือยายรวยก็บ่ได้ว่าสิมั่นใจว่าสิบ่
เนี่ยเออ บ่แม่น
ว่าสิ อ่า อิหยังนะ
ว่าสิออกตัวนั้นตัวนี้
ว่าสิออกตัวนั้นตัวนี้ยายรวยก็บ่มั่นใจคือว่าเป็นคนฝันแล้วก็เว้าสู่ฟังว่าฝันนี่
แม่น ฝัน แล้วก็เชื่อความฝันเจ้าของแท้
แล้วก็เชื่อในความฝัน
อา
แล้วก็นั่งคิดว่าแปลจั่งซี้มันสิมาตัวใดน้อคือเพิ่นบอก
อืม
คือว่าหมู่มาหานี่ก็คือจักรยานมาแล้วเพิ่นก็คือว่ามามาบอกเพิ่มเติมนะมา
อืม แม่นครับผม
มาเป็นมาเป็นปริศนาให้เพิ่มเติม
ครับ
ยายรวยก็เลยได้แค่นี้ล่ะให้ฝันได้ส่ำนี้
อ่ะเดี๋ยวผมสิสรุปเองมันเบิ่งก่อน
จ้ะ
นี่นะครับผมตัวเลขของยายรวยนะครับคลิปแรกที่เรามานะครับผมฝันเห็นงูนะครับท่านผู้ชมก็มีอยู่บ้านเลขที่นะครับเนาะศูนย์แปดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์นะครับผมแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับมาวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับผมมาวันนี้โค้งสุดท้ายก็จะเป็นตัวเลขนี้นะครับผมก็มีเพิ่มเติมก็คือเจ็ดแปดเก้านะครับผมแล้วก็เจ็ดห้านะครับฝันเลขชอบนะครับผมเลขชอบยายรวยนะครับผมเลขชอบเก้าศูนย์เจ็ดนะครับผมก็อยู่ในกลุ่มตัวเลขเหมือนคลิปแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับแค่เพิ่มเติมเจ็ดห้านะครับผมแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่นจ้า เพียงแค่แนวทางยายรวยก็เอาลอตเตอรี่ไว้คือเห็นนี่ล่ะ
ครับผม
พอได้อันนี้เบิ่ง
อ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณยายรวยหลายครับผมสำหรับความฝันครับผมเฮงปังๆนำกันครับผมมื้ออื่น
จ้าสาธุ จ้าจ้าให้อยู่ดีมีแรงหมดสุผู้สุคนทั้งบ่าวศักดิ์น้องวินั่นล่ะ
ครับผมครับ
เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนสา
ครับสวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ